ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำวันนี้ก็แกว่งตัวถือว่าน้อยกว่าคาดนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตัวเลข CPI หรือเงินเฟ้อของสหรัฐก็ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เขาคาดการไว้นะครับมันก็เลยทำให้ดอลลาร์แบบพุ่งขึ้นแล้วก็กดทองคำลงมาอีกเล็กน้อยก็หลุดโลอีกโลนึงแต่ต้องบอกว่าเป็นโลที่ โมเมนตัมมันต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็อาจจะใกล้ละที่จะมีการดีดตัวเร็วๆนี้นะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะดีดตัวเช้านี้เลยก็ได้นะครับดีดไปไหนก็เนี่ยมาถึงแนวต้านบริเวณ1925เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาถึงนะเนี่ยเห็นไหม ตรงที่เคยเป็นแนวรับเก่านะครับพอมันหลุดลงมาก็ทำหน้าที่เป็นแนวต้านขึ้นมาแล้วปักก็แบบไปแยงขึ้นไปนิดนึงแต่สุดท้ายก็ตกกลับลงมานะครับวันนี้ก็มีโอกาสน่าจะขึ้นไปถึงอีกทีนึงเพราะประเด็นข่าวต่างๆที่จะกดดันทองตอนนี้ แทบไม่มีอะไรแรงๆแล้วนะครับยกเว้นว่าจะมี ประกาศขึ้นดอกเบี้ยฟ้าผ่าอะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้าไม่มีราคาทองคำวันนี้อาจจะมีดีดกลับขึ้นมา25ที่เก่าได้นะครับก็ทยอยขายทำกำไรไปแล้วก็ออกมาดูลาดเราอีกทีหนึ่งก็ไม่สายนะครับเพราะดูทรงแล้วแบบมันอยากมา 1,900 มากเลยนะครับก็เราก็เล่นสั้นแล้วก็รีบชิ่งออกมาก่อนดีกว่านะเขาเรียกกลยุทธ์อะไรนะ hit and run ป่ะแบบตีหัวแล้วรีบวิ่งหนี <laughs> แล้วก็หันมาดูอีกทีว่าจะกลับมาตีได้เมื่อไหร่นะครับ ด้านทองคำแท่ง965บ้านเราเช้านี้ก็แทบจะอยู่ที่เก่าเลยนะครับเนื่องมาจากว่าเงินบาทเราครับก็ทำนิวไฮอีกแล้วก็คืออ่อนค่านั่นเองนะอ่อนค่าคืออะไรคือเราต้องใช้เงินบาทมากขึ้นเพื่อที่จะแลกเงิน1ดอลลาร์นะครับมันก็เลยทำให้ทองคำที่เนี่ยเราซื้อเข้ามาในประเทศเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินบาทมากขึ้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นผลดีนะก็ถ้าสปอตดีดจริงๆและเงินบาทยังอ่อนอยู่อย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ว่า ราคาทองคำแท่ง965อาจจะ พุ่งขึ้นมาอาจจะถึง 1,900 เลยก็ได้คืนนี้ใครจะรู้นะครับก็ขายทำกำไรทิ้งไปนะครับว่าเราซื้อมาแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็ต้องรอแล้วครับจนกว่ามันจะเข้าราคาที่เราแบบแปะฝาบ้านไว้ว่าจะซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่นะครับไม่มีภาษีไม่มีค่าคอมนะครับแหมดีกว่าเป็นร้านทองอีกใครสนใจตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับตอนนี้มันมีเพจปลอมเยอะแยะมากมายให้โทรศัพท์มาทักกันก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วเจ้าหน้าที่เราจะแบบติดต่อกลับไปว่าต้องทำยังไงต่อไปแต่ถ้าใครแบบเผลอ หลวมตัวไปแล้ว <laughs> นะครับไอ้ขั้นตอนสุดท้ายทางมิจฉาชีพเขาจะให้โอนเงินเข้าไปยังบัญชีบุคคลนะครับนาย something หรือนาง something ซึ่งไม่เป็นความจริงเด็ดขาดนะครับถึงเขาจะมีเอกสารต่างๆขึ้นมาว่าได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทอันนั้นเป็นเอกสารปลอมนะครับของจริงเราทำไม่ได้คือทำก็ทำได้แหละแต่จะโดนปปง.กับสรรพากรเล่นงานเอานะครับดังนั้นถ้าเป็นบริษัทจริงๆเขาจะไม่ทำกันนะครับเราจะมีแค่2บัญชีเท่านั้นคือบัญชี Aurora Design อันนี้คือร้านทองนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยที่ซื้อขายเนี่ยอันนี้คือบัญชี Aurora Trading เท่านั้นนะครับโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้นขอย้ำนะครับ